ก็ตอนนี้ก็คงมองมุมนี้แหละ ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเมื่อวานก็ยัง sideway เมื่อวานคุยกันเรื่อง sideway อยู่นานใช่ไหม มันก็ยังไม่ยอมไปไหน ผมก็ไม่รู้จะอัปเดตอะไรให้อ่ะเนี่ย <laughs> ก็ยังติดอยู่เนี่ย นะ ตอนเนี้ยกรอบที่เราตามกันอยู่ก็คือกรอบ นี้ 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 ทีนี้ประเด็นคือมันจะอยู่กรอบนี้อีกไหม หรือยังไง หรือจะเบรกหลุดไหม ก็เนี่ยหาคำตอบอยู่ตรงนี้เนี่ย ว่าจะเอายังไง คือถามว่าจะบอกว่าทิ่มหัวลงมาก็ยังไง เออ ราคาก็ยังไม่ยอมทิ่มหัวลงมา ก็ยังยันยังค้ำได้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ายังค้ำได้ยันได้ผมก็มองตรงเนี้ย น่าจะเป็นฐานได้ ขาดการ เบรก ถ้าเบรกได้ตรงเนี้ยก็น่าจะเป็นฐาน เป็นฐานแล้วก็ลุ้นไปเอานู่นแหละ แต่อย่าใช้เวเยอะดิ ขอส่งไปไปถ้าดีๆไป เอาง่ายๆไป อย่าทำอะไรยากๆให้ปวดหัวได้ไหม ตรงนี้ลุ้นไหล ลุ้นนะ ใช้คำว่าลุ้น โอกาส โอกาสยังน้อยกว่าสี่สิบ คือโดยภาพรวม <laughs> โดยภาพรวมทั้งหมดอ่ะเอานะ โดยภาพรวมทั้งหมด ไอโอกาสหลุดแต่ไม่รู้เมื่อไหร่เนี่ย ผมให้ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดถามว่าจังหวะเนี้ยจะหลุดไหม ผมไม่รู้ ผมบอกสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอาตรงนี้ก่อน คือผมไม่รู้จังหวะไหนไง ถูกไหม เพราะตอนนี้เราต้องมาเก็งในภาพนี้ก่อน นี่เป็นหลักก่อน หลักมันคือ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความน่าจะเป็นหลักๆของมันคือ sideway ถูกปะ sideway up นี่คือภาพหลักของตอนนี้ แต่ไอโอกาสจะหลุดขึ้น ก็ให้ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ไอเนี้ยมันไม่รู้เมื่อไหร่ไง มันอาจจะเดือนหน้าก็ได้ สิบแปด กันยาก็ได้ จังหวะนี้ทุบมาก่อนก็ได้ คือมันเป็นไปได้ครับ เพราะนั้นมันต้องแยกกันให้ดีว่าเล่นกับอะไร คือถ้าเกิดใครเล่น time frame week แล้วจะถือรอมันก็เรื่องนึง ถูกไหม แต่ผมก็ไม่ได้เล่นขนาดนั้น ผมก็เล่นแค่ day เพราะนั้นผมเล่นแค่ day ผมก็รอแค่นี้กรอบเนี้ยเป็นหลัก เพราะนั้นมันก็ต้องระวังว่าราคามันอาจจะถูกทุบขายลงมาได้ ตามนี้ก่อน เรา เรา เราระวังก่อน ผมใช้คำว่าระวัง ผมใช้คำว่าระวัง แต่ผมก็รักทะลุนะ แต่มันยัง มันยังไม่เกิดไง เข้าใจผมใช่ไหม ผมก็รักทะลุ แต่มันยังไม่เกิด เพราะมันก็ยังติดอยู่ใช่ไหมนะครับ เพราะนั้นต้องระวังให้ดีว่าถ้าเกิดเห็นการที่ราคามันกลับตัวลงมา มันเล่นได้นะ สองพันสี่ร้อยอ่ะมาได้นะ มันมาได้แต่ไม่รู้มาไหม เพราะตอนนี้ยังไม่หันหัวลง ปกติมันจะเนี่ย sideway sideway กองกองแล้วก็ ทุบ ลง แล้วหน้างานตอนนี้มันเป็นอย่างนี้ผมถึงไม่กล้าถือไง ถูกไหมเออแล้วเมื่อวานสี่ชั่วโมงก็ทะลึ่งทำสวิงอะไรเอาไว้อะ ทำสวิงหันหัวลงเอาไว้ ผมก็เลยต้องถอยไง ผมว่ามันอ่อนแรงแล้วอ่ะสี่ชั่วโมงอ่อนแรงอ่ะมันแข็งแรงมาตลอดอ่ะตั้งแต่ช่วงต้นเดือนอ่ะมันแข็งแรงตลอดแล้วก็ได้เก็บกันมาบ้างเล็กๆน้อยๆใช่ไหม เออแต่ว่าเมื่อวานมันก็มาทะลึ่งหันหัวลงซะผมก็เลยอย่างที่ผมบอก เมื่อวานผมก็ไม่เทรดไง ทีนี้ก็ต้องรอแหละ รอให้มัน sideway ให้จบจะเอายังไงจะ sideway ตรงนี้แล้วไหลขึ้นหรือว่าจะกลับลงมาเนี่ยรอตรงนี้อยู่ ถ้าเกิดเบรกขึ้นก็ follow ถ้ามันไม่เบรกขึ้นผมไม่มีของอยู่แล้วผมผมอะ buy only ด้วยกฎของผมจาก day ที่มันยังคงเป็น up trend ใช่ไหม ผม buy only ผม buy ได้อย่างเดียว เออผม buy ได้อย่างเดียวเพราะนั้นถามว่าจุดนี้จะให้ผมมา buy ในขณะที่กรอบมันเป็นกรอบนี้แล้วมาถือ buy นานๆมันทำไม่ได้ ถูกไหมเพราะโซนเนี้ยถ้าเกิดแบ่งกันโซนเนี้ยมันคือโซนแพง ของถูกมันอยู่นี่ ใช่ไหมถ้าจะถือ buy เยอะๆสะสม buy ได้เยอะๆมันต้องมารอล่างๆนะเพราะฉะนั้นถามว่าเมื่อของแพงแล้วจะให้ผมถือต่อผมก็คงไม่ทำ นะครับก็คงไม่ทำก็คงปล่อยมันไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยว่ากันเนาะ อืม ก็ระวังแล้วกันผมผมผมระวังภาพนี้อยู่ผมถึงไม่ถือ นะครับผมถึงนั่งดูเฉยๆแต่ถ้าจะไปต่ออ่ะเดี๋ยวค่อยขึ้นตามนะตามนี้ จบช่วงนี้ sideway อ่านแท่งเทียนก็ไม่ได้ ถูกไหมกรอบหลักเป็น sideway ด้วยมา sideway ของ sideway แบบนี้ไปอ่านแท่งเทียนมันก็หลอกกันทุกวี่ทุกวันแหละ นะเมื่อวานผมก็ไม่อ่านแท่งเทียนใช่ไหมก็อย่างที่บอก นะครับนะอ่ะโอเค day ตามนี้ครับ